มาเก็งโจทย์ TOEIC ประจำวันกันนะฮะข้อนี้ในข้อนี้มี S ด้วยข้อนี้ใน choice เนี่ยมีคำว่า attend รูปต่างๆกัน attend แปลว่าเข้าร่วมนะฮะเฉลยเร็วๆก่อนนะตอบเป็นข้อหมาน้อย D dog นะทำไมล่ะ KruBird นักเรียนฟังแบบนี้ครับว่ามันจะมี if clause แบบหนึ่งเขาเรียกว่าแบบกรณีสามนะฮะเอาพูดแบบสั้นๆแล้วกันเนาะคือมันจะใช้กับการบ่นเสียดายสิ่งที่ผ่านไปแล้วเช่นถ้าตอนนั้นนะฉันทำนั่นทำนี่ตอนนั้นฉันคงรวยไปแล้วอะไรเงี้ยนะครับยกตัวอย่างเช่นตอนนั้นน่ะฉันน่ะคงจะโทรหาเขาแล้วแหละถ้าฉันน่ะรู้เบอร์ของเขาคือตอนนั้นน่ะฉันไม่รู้ไงฉันก็เลยไม่ได้โทรหาเสียดายเสียดายอะไรประมาณนั้นโครงสร้างของมันนะจะมี would ตามด้วย have ตามด้วย verb ช่องสามส่วนฝั่ง if เนี่ยจะมี had ตามด้วย verb ช่องสาม KruBird จะท่องสั้นๆว่า had three would have three KruBird จะท่องฝั่ง if ก่อนนะ had three would have three had three would have three had three would have three เวลาแปลมีทริคนิดนึงให้ใส่คำว่าตอนนั้นไปด้วยตอนนั้นน่ะฉันคงจะโทรหาเขาแล้วแหละถ้าตอนนั้นน่ะฉันรู้เบอร์เขาว่าเบอร์โทรศัพท์เขามีเลขอะไรบ้างนะครับสื่อประมาณนั้นอ่ะทีนี้มันเกี่ยวกับเรื่องของเรายังไงเน้นดูตัวอย่างเพิ่มเติมฮะคือไอ้ would have three นะไม่จำเป็นต้องอยู่คู่กับ if เสมอไปก็ได้มันอยู่เดียวๆได้เช่น KruBird บอกว่า I would have gone to the party ตอนนั้นน่ะฉันคงจะไปงานปาร์ตี้แล้วแหละแสดงว่าไม่ได้ไปนะ but I was really busy แต่ว่าฉันยุ่งมากเลยนะครับคือนักเรียนมองแบบนี้นะเขาไม่มี if มาให้แต่เขาใช้ would have three เปล่าๆแล้วก็แปลมันแยกออกมาเลยว่าตอนนั้นฉันคงจะได้ไปงานปาร์ตี้แล้วแหละในวงเล็บว่าจริงๆแล้วไม่ได้ไปนะครับส่วนไอ้หลัง but ตรงเนี้ยเขาใช้เป็น past sim ซึ่งไม่อยากให้มองปนกันถ้ามองปนกันจะงงนักเรียนจะงงว่าอ้าว KruBird would have three มันต้องคู่กับ had three ไม่ใช่เหรอแล้วทำไมแล้วทำไมตรงนี้มันเป็นช่องสองคืออันนี้มันเป็นประโยคแยกต่างหากอ่ะคิดง่ายๆประโยคแรกแปลว่าตอนนั้นอ่ะฉันคงจะได้ไปงานปาร์ตี้แล้วแหละแต่อะไรแต่ตอนนั้นฉันยุ่งมากนะครับถามว่าทำไมไม่เป็น had three ถ้าเป็น had three มันจะสื่อถึงว่าเป็นเหตุการณ์ที่ผ่านไปแล้วนะครับเป็นเหตุการณ์สมมุติที่ผ่านไปแล้วจริงๆมันไม่ได้เกิดขึ้นแต่เนี้ยมันเกิดขึ้นนะชั้นงานยุ่งเนี่ยเกิดขึ้นจริงถ้านักเรียนไปใช้เป็น had been มันจะกลายเป็นไม่เกิดขึ้นจริงแล้วนะคนละความหมายยกตัวอย่างยกตัวอย่างนะสมมติ KruBird เปลี่ยนเป็น had been นะครับ KruBird ต้องแปลงประโยคเป็นแบบนี้ว่า if I hadn't been so busy ถ้าตอนนั้นนะงานฉันไม่ได้ยุ่งมากแสดงว่ายุ่งถูกไหมฉันน่ะตอนนั้นน่ะฉันคงได้ไปงานปาร์ตี้แล้วแหละสรุปถ้าจะใช้เป็น had three would have three นั่นเนี่ยต้องท่องไว้ในใจเลยนะว่ามันเป็นการสมมติสิ่งที่ผ่านไปแล้วมันไม่ได้เกิดขึ้นจริงนะครับอ่าพอเข้าใจเนาะเดี๋ยวเรามาดูโจทย์ของเรานะครับโจทย์ของเราเนี่ยตอบเป็น D dog เพราะเขาบอกแบบนี้ว่าทีมงานเนี่ยตอนนั้นน่ะ เอ่อตอนนั้นอ่ะคงจะได้เข้าร่วมการเวิร์กช็อปแล้วแหละ แต่จริงๆไม่ได้เข้าร่วมนะ แต่พวกเขาเนี่ยมีความขัดแย้งกันด้านตารางเวลา คือพูดง่ายๆมีงานชนนะไม่สามารถเข้าเวิร์กช็อปได้นะครับ แปลอีกรอบนะ ตอนนั้นน่ะทีมงานคงจะได้เข้าเวิร์กช็อปแล้วแหละ แต่ว่าพวกเขาอะตารางงานแบบชนกันก็เลยไม่ได้เข้า สื่อประมาณนั้นจึงเป็น D dog ทำไม A ไม่ได้ ถ้า A ความหมายมันจะประหลาดนะ A คือได้เข้านะ ทีมงานอะได้เข้าร่วมเวิร์กช็อปเมื่อวันศุกร์แต่ตารางมันชนกันเอาสรุปได้เข้าหรือไม่ได้เข้า มันงงๆนะ ไม่รู้สื่อถึงอะไรอ่ะไม่เอา D dog เหมาะกว่า Can กับ will สื่อถึงความเป็นปัจจุบัน แต่นี่เขา last Friday ไม่ได้ ตอบ D dog ฮะเพราะเป็นการสมมติสิ่งที่ผ่านไปแล้วนะสมมติสิ่งที่ผ่านไปแล้ว ย้ำอีกรอบที่อีกประโยคนึงเป็น past sim ได้เพราะมันเกิดขึ้นจริงนะอันเนี้ยมีตารางงานชนกันเนี่ยมันเกิดขึ้นจริงนะครับถ้าเกิดขึ้นไม่จริงค่อยใช้เป็น had three พอเข้าใจเนาะนะครับถ้าสงสัยตรงไหนพิมพ์ถามมานะ KruBird จะได้รู้แล้วจะได้อธิบายเพิ่มเติมได้นะครับอ่าหรือไม่ก็เม้นบอกนักเรียนถ้ามันไม่ยาวนักนะครับถ้าเกิดมันยาว KruBird ก็จะทำเป็นคลิปพิเศษแล้วกัน ถ้าเกิดมันกำกวมมากเกินไป มีเรื่องมาเล่าเล็กๆน้อยๆนะฮะเกี่ยวกับความเป็น perfectionist นะฮะ perfect จะแปลว่าสมบูรณ์แบบถูกไหมหลายคนเนี่ยไม่กล้าลงมือทำงาน เพราะกลัวว่าตัวเองจะทำงานได้ไม่สมบูรณ์แบบสตีเฟนคิงเป็นนักเขียนนิยายชื่อดังมากๆนะฮะนิยายเรื่องแรกของเขาที่ได้ตีพิมพ์เนี่ยชื่อเรื่องว่า Carrie ทีเนี้ยเขาเล่าให้ KruBird ฟังจริงๆไม่ได้เล่าหรอกอ่านมานะฮะเขาเนี่ยเขียนเรื่อง Carrie ไปสามหน้า แล้วเขาไม่พอใจอ่ะรู้สึกไม่มีไอเดียจะแต่งเรื่องนี้ต่อเขาขยำทิ้งลงถังขยะ ปรากฏเมียเนี่ยเก็บขึ้นมาอ่านเฮ้ยมันก็ดีนะเมียเลยเชียร์แบบแต่งให้มันจบๆไปเฮ้ยมันน่าสนใจมากๆฝ่ายสามีก็เชื่อภรรยาฮะแต่งเรื่อง Carrie จนจบ และกลายเป็นนิยายและหนังซึ่งโด่งดังไปทั่วโลกเลยนะฮะเป็นเรื่องราวกับเกี่ยวกับเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่ถูกบูลลี่หนักมากที่โรงเรียน แต่เด็กผู้หญิงคนนี้เขามีพลังจิต ปรากฏเขาเนี่ยเก็บกดแรงกดดันเอาไว้เยอะมากแล้วในช่วงท้ายๆเนี่ยเขาเนี่ยแค้นเพื่อนมากโกรธเพื่อนมาก เลยใช้พลังจิตฆ่าคนในโรงเรียนเยอะแยะมากมายเลยนะฮะลองไปหาดูเป็นนิยายแล้วก็หนังคลาสสิกมากๆนะครับ ทีนี้ KruBird อยากจะบอกแบบนี้ครับว่า หลายครั้งเลยเราลงมือทำงานไปแล้ว รู้สึกว่ามันไม่ดีอ่ะเราก็ไม่อยากทำมันแล้วอ่ะอยากจะโยนทิ้งไปนะครับ ให้นักเรียนท่องประโยคนี้ไว้ดีๆว่า however อย่างไรก็ตาม คือคนพูดเขาอาจจะมีเกริ่นอะไรมาก่อนนะนะ don't let don't let perfectionism perfectionism คือการที่อยากจะทำอะไรบางอย่างให้มัน perfect นะครับ become an excuse excuse คือข้ออ้างฮะ for never getting started อย่างไรก็ตามนะ อย่าให้การที่เราอยากจะทำงานนั้นให้มันดีเลิศอะกลายเป็นข้ออ้างในการที่จะเริ่มทำอะไรบางอย่าง ขอเพิ่มเติมด้วยตัวเองว่า หรือทำให้งานนั้นมันไม่เสร็จนะครับพูดง่ายๆสมมตินะ นักเรียนเนี่ยเตรียมตัวสอบ TOEIC นักเรียนจะเจอปัญหาแบบนี้คือเวลาฝึกทำโจทย์เนี่ยมันจะผิดบรรลัยเลย แล้วนักเรียนจะรู้สึกว่าเราควบคุมอะไรไม่ได้อะเฮ้ยเราไม่มีทางที่ทำได้เต็มแน่นอนอะแล้วซ้ำร้ายมันยังผิดเยอะด้วยอะแล้วเราจะทำยังไงดี เลิกฝึกเลย เลิกฝึกไปดีกว่า มันจะได้ไม่เจ็บปวดไม่ได้นะฮะนักเรียนต้องเตรียมรับไว้เลยว่าการทำโจทย์ TOEIC มันจะไม่มีทาง perfect มันจะไม่มีทางถูกหมดไปตลอดกาลนักเรียนจะผิดซ้ำไปซ้ำมาเยอะแยะมากมาย แต่ถ้าฝึกไปเรื่อยๆ คะแนนนักเรียนจะค่อยๆเพิ่มอย่างธรรมชาติ หรือไม่แน่บางทีอาจจะเพิ่มพรวดพราดเลยก็ได้ หลายคนทำได้แล้ว ดังนั้นอย่ายึดติดกับความ perfect เพราะความ perfect เราไม่มีทางทำได้แน่นอนนะครับเอาแล้ว KruBird ได้เต็มมาได้ เก้าร้อยเก้าสิบ เต็ม perfect เฮ้ย จริงๆไม่ perfect หรอกนะฮะ กว่าที่ KruBird จะได้ เก้าร้อยเก้าสิบ เต็ม KruBird ผิดชุดเดิมๆมาเยอะแยะมากมายนะฮะ แล้วไอ้ที่ได้เต็มเนี่ยบางทีอาจจะไม่ได้เต็มจริงนะ เพราะว่าข้อสอบเนี่ย part การฟังอ่ะอาจจะผิดได้ สองสาม ข้อเขาก็ยังนับว่าเต็มอยู่นะ จริงๆมันก็ไม่ได้ perfect จริงๆ เห็นเปล่าดังนั้นอย่ายึดติดอะไรให้มันเยอะแยะมากมายเลย อันนี้บอกตัวเองด้วยนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ